สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะที่ช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง ที่ช่องสาวบิวเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวบิวก็มีภารกิจหนึ่งเนาะมื้อนี้สาวบิวก็ สิมาเป็นสะพานบุญให้พ่อลุงแม่ป้าเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่ สาวบิวอันไปถ่ายอยู่ในวัดอะไรพี่น้องสิเพิ่นสิเฮ็ดกุฏิใหม่อะไรเนาะมื้อนี้สาวบิวก็สิมาเป็นสะพานบุญให้พ่อลุงแม่ป้าแล้วก็อ้ายทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องทั้งสองท่านเพิ่นเนาะ พ่อลุงแม่ป้าเพิ่นอยู่ไกลอยู่ทางอัน ประเทศฝรั่งเศสเนาะพี่น้อง ในครอบครัวพ่อลุงแม่ป้าเนาะซึ่ง ชื่อเพิ่นกับ พ่อลุงบุญสวนเนาะแก้ววิไลวงศ์ผจิตเนาะพี่น้องแล้วก็ แม่แม่ป้าก็ชื่ออรไทยเนาะแก้ววิไล วงศ์ผจิตเนาะเพิ่นก็ได้ เป็นปัจจัยเนาะที่ช่วย สร้าง กุฏิใหม่เนาะเป็นจำนวนเงินกาหนึ่งล้านกีบเนาะสบิวก็ขอบบุญขอบคุณแม่ป้าพ่อลุงเพิ่นหลายๆเด้อที่ เพิ่นช่วยเหลือเนาะช่วยเหลืออันซื้อดินบล็อกเพิ่นว่าพี่น้องแต่สบิวก็สิไปมอบเงินให้ ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่วัดพู้นแหละเนาะแล้วก็ อีกอ้ายท่านหนึงเนาะพี่น้องเพิ่นก็อยู่ทางอันทางไทยเนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้ออกสื่อออกนามหรือหยังเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ได้เป็นปัจจัยห้าร้อยบาทเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าบ่ให้สาวบิวออกสื่อเนาะเพิ่นก็ได้อุโมทนาบุญนำสาวบิวก็ห้าร้อยบาทเนาะพี่น้อง แต่สาวบิวก็ไปเอาเงินมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วสาวบิวก็สิไปอัน ให้เพิ่นอยู่วัดเนาะพี่น้องก็เอารายชื่อ ในกระดาษนี่แหละเนาะไปให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อลุงแม่ป้าเนาะอยู่พุ่นแหละฝรั่งเศสพุ่นแหละเนาะเพิ่นก็ได้อันซอยเพิ่นว่า มื้อนี้สาบีก็สิมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณพ่อลุงแม่ป้าอ้ายทางฝั่งไทยหลายๆเด้อที่อัน ซอยเนาะพี่น้องซอยเฮ็ดกุฏิใหม่เนาะเพิ่นพ่อลุงเพิ่นก็ผากมาเป็นจำนวนเงินก็หนึ่งล้านหกแสนพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ให้สาบิวเอา ไปอันเฮ็ดบุญให้พ่อลุงแม่ป้าเพิ่นก็หนึ่งล้านกีบเนาะ ก็เหลือหกแสนเพิ่นก็ให้สบิวพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณพ่อลุงหลายๆเด้อบัดนี้สบิวก็ สินำเงินส่วนนี้ไปให้ พุ่นแหละครูบาอาจารย์อยู่วัดพุ่นแหละเนาะพี่น้องปะไปนำกับสาวบิวเลยเนาะ ตอนนี้สบิวกาได้ออกมาแต่เฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องบรรยากาศกา ฝนกะใกล้สิมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องสบิวกะสิลงวัดพุ่นแหละเนาะ ฝนกะกำลังสิตกพี่น้องเมื่อวานนี้กะแบบนี้แหละพี่น้องแต่กะลมมาแห้งๆเนาะแล้วกะ ฝนกายพี่น้องพูนไปตกอยู่เซโนพุ่นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ ฝนสิตกพี่น้องสบิวก็สิย่างลงวัดพุ่นแหละเนาะ ฝนกำลังมาพี่น้องเอ้ยสิย่างลงทันอยู่บ่เนาะ ตกมือหนึ่งสองมือกะหนทางกะเริ่มเปื้อนพี่น้อง ค่ะตกคู่มือคู่มือจังไดกะรถจักรเฮาก็ออกบ่อยากได้รถใหญ่ก็ออกบ่อยากได้พี่น้อง ออกได้แต่รถกระบะคอยาวเฮาเนาะ ฝนกำลังมาพี่น้องสิย่างฮอดอยู่บ่ หมวกม่วงกระโดกเลยพี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นบุญเนาะพี่น้อง บุญรักบ้านหรือบุญกองข้าวหรือบุญรักบ้านพี่น้อง ฝนกะยับมายับมาพี่น้องนะที่ตกทางสวรรณเขตพู้นเลยเนาะ กะสบิวกะขอบบุญขอบคุณพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นเนาะที่เพิ่นก็ได้ผากเงินมาให้พี่น้อง เพิ่นก็ผากมาหนึ่งหนึ่งล้านหกแสนเนาะเพิ่นก็ให้สบิวไปเป็นสะพานบุญกะ ซอยสร้างกุฏิกะหนึ่งล้านกีบพี่น้องสบิวก็ขอบบุญขอบคุณพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นหลายๆเนาะ ฝนมาเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องฝนก็มาโควิดก็มาพร้อมกับฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกแล้วเนาะ จัวเพิ่นก็ตีกลองแรงแหละพี่น้องน่าจะสามโมงหรือสี่โมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ยภาพเหลื่อมๆเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอัน บริเวณวัดพี่น้องก็แป๊ดแปนเนาะใบไม้ใบตอกเพิ่นก็กวาดจูดนั่นแหละพี่น้องไม่ออกเพิ่นลงมาอัน ลงจังหันลงอีหยังเพิ่นกับจูดพี่น้องสบิวกาขึ้นมาอันฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้องกาสิแต่งขันหาเนาะสิให้อัน สาวจำพรเพิ่นเป็นผู้ชายเนาะเป็นคนอัน มอบเงินให้ ยาคูหั่นแหละพี่น้องแต่งขันหาอยู่เนาะ มากะถือกระโตเพิ่นอันตีกองแรงพี่น้องเอ้ยสบิวกะเฮากะมาฮอดเนาะสบิวก็ไปเอาเงินอยู่พู้นแหละเซโนพู้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเงินอันหนึ่งล้านเงินพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นนั่นสิมาอัน ซอยสร้างกุฏินั่นแหละมื้อนี้สบิวก็มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้สบิวก็แต่งขันหาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็เอาเงินใส่ในนี่เนาะในคันนี่แหละแล้วก็สิเป็นกระดาษชื่อพ่อลุงแม่ป้าแล้วก็อ้ายทางฝั่งไทยเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้ให้ออกชื่อออกเสียงเรียงนามเนาะพี่น้อง ก็สบิวก็สิให้บ่าวจอมพร
เพิ่นออกชื่อก็ยา
ให้บ่าวจอมพรขึ้นไปอันถวายให้เพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ ให้บ่าวจอมพรเพิ่นอันขึ้นไปอันถวายให้เพิ่นหั้นแหละพี่น้อง
สาธุสาธุสาธุบุญนี้จงเป็นของ พ่อลุงกับแม่ป้าและของอ้ายอยู่ฝั่งไทยเด้อที่มีปัจจุปัจจัยช่วยเหลือสร้างกุฏินี่เนาะขอให้พบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรืองสาธุ
ได้น้ำซะก่อนเนาะ
อาบน้ำบ่
สาคาลังเอวะเมวะอิโตทินัง
เพิ่นก็สิหยาดน้ำเนาะพี่น้อง
เปตานังอุปกาปติอิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมินสตุ
ฝนก็มาพี่น้องเอ้ยโควิดก็สิมานำฝนนี่แหละเนาะ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะละนะโสยะถามณิโชติระโสยะถา สาพียุกสาพีติโยวิวัชันตุสาภะโลโควินัสสันตุมาเต ตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอย่างนั้น อาคาสิเมอากาสิเมญาติเมตตาสัตตาจามิเปตานังทัสสินังสัจจาปุเพกตามนุสาลังนาหิวินังวัตุโกวายาวัญญาปาลิเทวานานาตังเปตานามาทายาเอวังติทันติญาตโยอายัญจะโค ทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิติตาติคาลตังหิตายัสสะทานาโตอุปคัมปติโสญาติธรรมโมจะอายังหิตติโตเปตานาภูตาสักตา อุลาลาปารัญจภิกขุนามาโอปทินังตุมิ เด้อสิได้อ่าน <coughs> รายชื่อผู้ที่มาโมโอโมทนาเด้อสร้างกุฏิใหม่เนาะ มาแต่ประเทศฝรั่งเศสเนาะพอออก บุญสวนเนาะแก้ววิไลวงศ์ผาเจก แม่ออก <coughs> อละไทยแก้ววิไลวงศ์ ผาเจกหนึ่งล้านกีบเนาะผลมาโปรโมทนา ร่วมกับพอออกฝั่งไทย ห้าร้อยบาทเนาะขอให้พอออกทั้ง ไม่ออกพอออกทั้งสามท่านขอให้ อายุ วันโนสุขังพลังเด้อมันเยืนมันเยืนเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มี <coughs> ไปทางใดก็ให้มีผู้ช่วยเหลือไปทางเหนือก็มีผู้ช่วยทางเด้อพอออกเด้อ กินอย่าบกตกอย่าลงเด้อเมื่อน้ำคงคามหาสมุทรอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าให้พยาธิโรคา ให้สมบูรณ์พูนสุขอยู่ดีมีสุขเด้อสาธุเด้ออวยพรก็บ่เป็นบันไดเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแรงนะสาธุความ
หลังจากที่สวิวก็ได้อันมอบเงินให้ ยาคูเพิ่นก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นกุฏิเก่าเนาะเพิ่นก็ได้เก็บไม้มาซ่อมแซมอะไรพี่น้องก็ไม้ก็ก็ ขาดติดละตอนนั่นแหละเนาะก็บ่ได้ละเอียดละอ้างนะพี่น้องเพิ่นก็เก็บมาตอกใส่เนาะ ก็ตั้งแต่สวิวยังบ่ทันได้เกิดพุเจ้าพี่น้องหรือว่าแต่ยังน้อยๆนะสวิวก็มาก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องก็นั่นก็สิเป็นอัน กุฏิใหม่เนาะที่เฮาก็ตั้งนั่นแหละพี่น้องสวิวก็ฝนตกตอนนี้เนาะก็ลงไปใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่สวิวก็ให้พี่ให้น้องอันเบิ่งกุฏิเก่าเนาะพี่น้องแล้วก็สวิวก็ได้มอบเงินให้เพิ่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสวิวก็ขอบุญขอบคุณพ่อลุงแม่ป้าอ้ายทางฝั่งไทยหลายๆเด้อที่ซอยอันปัจจัยเนาะที่ซอยเฮ็ดกุฏิใหม่เฮาหั่นแหละพี่น้องสบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ